เราได้ซื้อยางให้น้องมันละอ่ะพี่ให้เอง
อะไร
ฮะ
อะไร
เองไม่รู้จักเหรอ สวัสดีครับคนดูทุกคนกันด้วยอยู่กับผม The สกายทุกคนและในวันนี้ทุกคนครับผมจะ อ่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนคือผมอะตะกล้อง
เอ๊ะ
เราได้ซื้อยางให้น้องมันละนี่มาดูยางเลยทุกคน
อ๋อ
เราซื้อยางให้น้องแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ น้องไม่รู้ใช่ไหมตะกล้องเพราะว่าของผมเพิ่งสั่งมาแล้วเรามารีวิวยางก่อนนะว่าตัวนี้เป็นยางลายเนี่ยทุกคนลองดูใกล้ๆตะกล้อง
ยัง
อ่าเรียกง่ายๆก็คืออะไรนะยางลายวิงนะถ้าคนถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะมันจะเป็นลายแบบนี้เลยนะ อ่านี่เลยตัวนี้จะเป็นเบอร์ขนาดเท่ากันเลยทุกคนก็คือ อ่าห้าสิบทับร้อยนะครับคือเรียกง่ายก็เบอร์สองร้อยอ่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมให้เมื่อกี้ผมให้เด็กไปเรียกมันมาแล้วเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์น้องดูว่า น้องจะทำยังไงเนาะตะกล้องจะได้ยางแล้วรู้สึกยังไงนะคือทุกคนคิดที่แล้วรถน้องยางมันเป็นอะไรตะกล้อง
อืม อืม
คือแบบยางหลังมันใหญ่ผิดปกติเนาะ
อืมใช่
อ่า แล้วรอน้องมาทุกคนเมื่อกี้ผมให้เด็กไปเรียกมาแล้วไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะเดี๋ยวเราต้องเอายางซ่อนก่อนเฮ้ยซ่อนในนี้ไหมตะกล้อง เป็นคู่เลยดูดิตัวนี้เป็นยางอยู่แล้วไงแต่ว่าเรายังไม่ได้แกะแกะกระดาษออก
อืม
เอาไว้นี่ก่อนเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาวางไว้นี่ก่อนแล้วกันทุกคน นี่ ไปเราไปรอดูว่าน้องจะมาตอนไหนนะเฮ้ย เรามาดูอันนี้ดีกว่าจักรยานติดเครื่องตอนนี้เหลือแค่นี้ฮะ
โอ้
ไปไหนหมดเนี่ยแล้วก็ รถตะกล้องตอนนี้ก็พังนะทุกคนเดี๋ยวรอ อ่าเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะถ้ารถ เดนิกเนี่ยเออของเดนิกเนี่ยเสร็จตอนไหนนะทุกคนตอนนี้เป็นไรแรงเกินใช่ไหม
ใช่
ขับจนพังเลยนะทุกคนโอเคไม่รู้ว่าน้องจะมาตอนไหนนะเฮ้ยเสียงรถมาแล้วนี่
อ๋อ
ใช่ปะวะ
ใช่เปล่าใช่
เดี๋ยวเรากล้องดูก่อนเฮ้ยใช่ใช่ใช่ทุกคนใช่เหรอใช่เหรอเฮ้ยมาแล้วฮะเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย ไปไหนนี่ไปไหนนี่
มาเล่น
ฮะ
มาเล่น
มาเล่นอ๋อมาเล่นน้องมาเล่นทุกคนเมื่อกี้พี่ให้ อ่าน้องพี่ไปตามได้เห็นไหม เห็นใช่ไหมเย้ทุกคนนี่รถเรียบร้อยอ่ะ
เว้ย
เย้เราอะยังเหมือนเดิมนะรูปทรงยังเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมไหม เย้อ่ะ เออนี่นี่ยางทุกคนยางนี่แหละดูไกลๆเลยแล้วก็โอ้โหยางน่าจะเบอร์สามร้อยได้มั้งนี่โอ้นี่ไงยางเจ็ดสิบครับ เอ่อเก้าสิบ วัดเจ็ดสิบทับเก้าสิบเอ็มว่ามันใหญ่ไหม ใหญ่ใช่ไหม โอ้โห นี่เลยทุกคนวันนี้น้องมาเล่นด้วยว่ะขับเรียบร้อยมาเลย
เว้ย
เย้เออ คลิปที่แล้วอ่ะ เขาให้เองอ่าล้างรถ ล้างดีไหม คือมีคน request กันเข้ามาเยอะมากนะแบบว่าให้ล้างรถน้องก่อนนะ ซึ่งเองอยากล้างไหม <laughs> เออทุกคนคือผมก็อยากล้างนะแต่ว่า อ่าผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่มีน้ำยาล้างรถไงนะทุกคนถ้าใครจะสปอนก็ได้นะ <laughs> มาดูนี่แล้วก็ครอบเครื่องนะเนี่ยใครมีน้ำยาล้างรถดีๆก็เออนะทุกคนนะนี่เลยบอกแนะนำหน่อยนะว่าเป็นของยี่ห้ออะไรนะทุกคน คือเดี๋ยวผมจะล้างรถน้องนะแต่ว่าคือผมไม่มีน้ำยาล้างรถไงทุกครั้งเวลาผมล้างผมก็ใช้น้ำเปล่าล้างเฉยๆแล้วก็เช็ดเนาะแต่ก็
อ่าใช่
อ่าแต่ว่าอันนี้คือแบบรถน้องคราบมันเยอะมากนะเนี่ยพวกคราบที่ดินเนี่ยคราบเครื่องเนี่ยมันเยอะมากนะทุกคนนั่นแหละอ่าทุกคน ใครมีน้ำยาล้างรถดีๆนะคือแบบเนี้ยให้มันแบบว่าทุกคน กำจัดครอบเครื่องได้เลยนะแบบว่าฉีดๆหรือเป็นน้ำยาแบบผสมอะไรก็ได้นะทุกคนถ้าใครมีก็แนะนำหน่อยนะคือผมไม่เคยใช้น้ำยาล้างรถเลยนะ นอกจากกล่องที่เราเคยใช้เราก็น้ำเปล่าเฉยๆ
อ่า
แล้วก็เช็ด อ่าก็นี่แหละทุกคนเฮ้ยเรียบร้อยอ่ะ
เฮ้ย
เออยางหลังยางหลังโคตรใหญ่เลย ที่ถามเองเองอยากเปลี่ยนไหมยางหลัง จาก เอาไงดีวะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไงดีวะน้องมันรู้ไหมวะ
เฮ้ยไม่รู้
เฮ้ยน่าจะไม่แล้ว
เฮ้ย
น่าจะไม่วะเฮ้ย
ทำอะไร
เอ็งทำอะไรนี่ เช็ดรถเช็ดรถ เช็ดรถเฉยโอเคโอเคนี่รถเรียบร้อยน้องก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยวันนี้น้องได้เอาใบกระท่อมมาป่าวะ
เฮ้ย
อ้าวไม่มีแล้วนี่ไม่มีแล้วนี่ เอ็งเอาไปไหนละ เอาไปเอาไปทิ้งทำไม
ทิ้งแล้ว
เอา
ของดีนะ มันถูกกฎหมายแล้วเอ็งเอาไปทิ้งทำไม <laughs> ก็นี่แหละทุกคน อ่ะพี่ให้เอง
อะไร
ฮะ
อะไร
เองไม่รู้จักเหรอ อันนี้แหละเขาเรียกใบกระท่อม
นี่
<laughs> เอาพี่ให้เองอ่ะ อ่ะพี่ให้เองอ่ะ
ของใคร
เอาก็พี่ซื้อมานี่แหละว่าจะเอามาให้เองอ่ะสะพายเองเลยเนี่ย เนี่ย เองรู้ไหมมันเองรู้ไหมมันคืออะไรเนี่ย
อะไร ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
น้องไม่รู้จักว่ะ น้องไม่สงสัยเลยเหรอว่าอะไรมันกลมๆอย่างนี้วะ เฮ้ยเนี่ยมันกลมๆแบบเนี้ย เออบอกเลยว่าขั้นเทพเองไม่รู้จริงอะ เฮ้ย
เฮ้ย
เองไม่รู้จริงอะ
อ๋อ
อะไรอะอะไรอะ
คิดคิดก่อนคิดก่อน
เอาคิดก่อนอะ
น่าจะเป็นล้อรถจักรยาน
เอาล้อรถจักรยานเอาแล้วไง แต่ก็เรามาลองใส่กับจักรยานที่มันใส่ได้หรือเปล่า
เฮ้ย
เหมือนมันจะใหญ่กว่านะ
เฮ้ย
เออดูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาบอกน้องดีๆอันนี้พี่ให้เองเลยอันนี้คือยางรถ ยางรถนะเนี่ยพี่ซื้อให้เองเลยนะเนี่ย อ่าเห็นเนี่ยว่าช่างเขาเปลี่ยนผิดไงก็คือที่เปลี่ยนนี่เป็นตังน้องเป็นตังเองด้วยใช่ไหม อ่าทุกคนสี่ร้อยรวมยางในรวมค่าเปลี่ยนด้วย เอาเรื่องนะแต่ว่าอันนี้ทุกคน พี่ซื้อยางให้เองเลยแต่ยางตัวนี้เป็นขนาดเบอร์สองร้อยนะ เท่าล้อหลังรถพี่อ่ะที่เองเคยเห็นไหมอ่านั่นแหละมันจะใหญ่กว่าล้อหลังรถพี่หน่อยเพราะว่าตัวนี้มันคนมันเป็นลายลายวิงอะไรนี่แหละนะทุกคนผมก็ไม่รู้ชื่อนะเนี่ยลายมันจะเป็นในรูปนี้เลย เห็นไหม
อ่า
อ่านี่แหละอ่ะพี่ให้เองเลย เอารับไว้เย้ทุกคนน้องเอาด้วยว่ะตอนแรกผมก็นึกว่าไม่เอาไม่รู้จักซะด้วยว่ามันเป็นยาง
เออ
เออแล้วไปเปลี่ยนยางยังไงวะเนี่ย โอ้ยเนี่ยขนาดเท่ากันเลยนะเนี่ยเนี่ยใส่ล้อหน้า ล้อหลัง เฟี้ยวแน่บอกเลยเฟี้ยวแน่ฮะ อันนี้เป็นยางขนาดเท่ากันนะทุกคนก็คือห้าสิบทับร้อย เอาไปเปลี่ยนเลยไหม เอาเอาไว้ก่อนทุกคนโอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนนะก็คือคลิปนี้เราก็มาเซอร์ไพรส์น้องเอ็งรู้สึกยังไง ก็งั้นๆเราบอกว่างั้นๆเออก็คือมัน ธรรมดาใช่ไหม <laughs> งั้นๆเรางั้นๆก็อาจจะไม่ได้ดงดีใจอะไรมากนะทุกคนเพราะว่ามันก็แค่ยางอะนะเออถ้ารถใหม่เองน่าจะดีใจอยู่นะ เออ <laughs> อันนี้ก็แค่ยางแต่ถ้ารถใหม่น่าจะดีใจอยู่นะก็เออทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเปลี่ยนเรายังไม่มียางในด้วยเนาะเดี๋ยวผมต้องไปซื้อยางในด้วยนะทุกคนเป็นเบอร์สองร้อย ใส่แล้วเนี่ย ทำไงต่อดีทุกคนถ้าเราใส่แล้วทำไงต่อดี อ่าไม่มีอะไรฮะ <laughs> ก็ฝากอีกทีฮะแล้วก็ น้ำยาครอบเครื่องฮะเออน้ำยาล้างรถอ่ะใครมีตัวไหนดีๆก็ อ่าแนะนำมาหน่อยหรือใครจะสปอนก็ได้นะครับผมนะ
อ่า
<laughs> หาสปอนเราได้ในตัวนี้โอเคทุกคนก็น้องเดี๋ยวเอ็งจะเอายางกลับบ้านเลยไหมหนึ่งหรือว่าเอาไปบ้านพี่ก่อน เอาไปบ้านพี่ก่อนเดี๋ยววันที่ไปเปลี่ยนเดี๋ยวผมก็จะซื้อยางในแล้วก็ไปเปลี่ยนให้ดูนะทุกคนพาไปเปลี่ยนนะเราจะเปลี่ยนเองก็ได้นะแต่ว่าขี้เกียจนะ
ใช่
<laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนนะอ่าทุกคนเดี๋ยวพาไปเปลี่ยนนะว่ารูปทรงมันจะมาหรือเปล่ามันจะยังไงหรือเปล่านะนี่อันนี้ก็คือเอ้ยเราก็เลือกโช้คหน้าด้วยว่ะ โหลดดีไหมหรือว่าเอาอย่างนี้ โหลดหมายถึงให้มันเตี้ยลงอ่ะเอาดีไหม อ๋อน้องคงไม่เอาทุกคนแค่อยากใส่ยางเล็กนะเพราะว่ารถคันนี้ก็คือ รถใช้งานนะครับผมมีหลายคนบอกว่าให้เปลี่ยนท่อให้น้อง คือผมก็ เป็นคนไม่ค่อยชอบท่อดังด้วยไงคือดังอาจจะดังไม่มากนะทุกคนผ่าผ่านุ่มๆอ่ะอ่ะแต่คืออันนี้รถน้องเอาไว้ใช้งานด้วยไงก็คือน้องขับแต่ละทีนี่ไม่ต้องพูดฮะ ก็เหมือนคลิปแรกที่แบบน้องมาหาเรื่องผมเลยขับอย่างนั้นนะใช่ไหม อ้าว <laughs> เออขับแบบ อย่างเงี้ยทุกคนแบบ มือมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดอ่ะ อ่าประมาณนี้ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแล้วก็ฝากติดตามเพจผมด้วยนะก็ เรื่องน้ำยาก็ใครมีก็แนะนำมาหน่อยนะครับผมนะอ่า อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเปลี่ยนยางรถน้องดูว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนไปละ บ๊ายบายฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับผมบาย